เฮ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vitamin U และเช่นเคยนะครับ สถานที่แบบนี้คุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือทุ่งนาป๋ากับแม่นั่นเอง และที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็นแปลงนานะครับ ที่เราไถกลบเรียบร้อยหว่านแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตามฤดูกาลก็หวังว่าปีนี้จะไม่แล้งเหมือนปีที่ผ่านมานะทุกคน แล้ววันนี้นะครับมาพร้อมกับภารกิจนะครับ ที่ต้องบอกว่า อุ๊ย <laughs> ไม่เสี่ยงตายเหมือนครั้งที่ผ่านมา เอ๊ะหรือว่าจะเสี่ยงตายนะ จำได้ใช่ไหมทางเข้าฝั่งนู้นก็คือเล้าไก่ทุกคนจำได้ใช่ปะมันแบบเป็นเรื่องของการเก็บไข่ที่อยู่ก็กลายเป็นภารกิจเสี่ยงตายเดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ดูตรงนี้ อย่าลืมกดไปดูกันนะเนี่ยมันอาละวาดอีกแล้วทุกคนได้ยินเสียงกันหรือเปล่า เออมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแล้วนะฮะแต่เรา อยู่กับมันไม่ได้เองนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับที่เรามาทุ่งนาป๋ากับแม่กันนี้นะฮะก็คือช่วงที่ฝนเขาตกมาต่อเนื่องหลายๆวันเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้มีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาเจริญเติบโตแล้วก็มีเอ่อเบบี้นะครับขึ้นมานะครับ ก็คือต้นข้างหลังเรานั่นแหละนะครับ ก็คือหน่อไม้นะครับ แล้วก็ต้นไผ่ต่างๆเขาก็ออกเป็น baby หน่อไม้ baby ไผ่ออกมานะครับ ซึ่งสามารถที่จะขุดออกไปจะไปทำกับข้าวทานกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาขุดหน่อไม้กันนะทุกคน <laughs> แต่ว่าดูจากฝนแล้วฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำงานแข่งกับเวลากันสักหน่อยครับ เพราะว่าจำได้ใช่ไหมเพราะว่าคลิปก่อนๆก็คือเราเพิ่งผ่านหวุดหวิดเสี่ยงตายมาเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าอยู่ๆก็มี ฟ้าผ่าเว้ยลงข้างๆบ้าน ซึ่งไม่ใช่บ้านตรงนี้นะมันคนละที่กันนะครับ มันลงข้างบ้านเลยเว้ยแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบมีความหวาดกลัวนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องฟ้าเรื่องฝนอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเมฆตั้งเขามาเราก็ต้องรีบเก็บของรีบกลับบ้าน อย่างเช่นวันนี้เราจะถ่ายคลิปกันก็ต้องรีบทำแล้วก็ต้องรีบกลับงั้นรีบไปทำภารกิจของเรากันเลยจ้าขุดหน่อไม้กัน ฝนตกใหม่ๆนะครับเขาก็จะเริ่มออกแตกหน่อนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้เห็นหรือเปล่านี่แหละครับเป็นทิว หน่อไม้นะครับ ต้นไผ่ที่เราปลูกไว้หลายต้นเลยทีเดียวเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ อ้าวทักทายคนปลูกนะครับ
อ้าว นี่ไผ่กิมจู
ไผ่กิมจู ว้าว
นี่หนอ ฝนตกไม่ได้ต้องเกิดหน่อให้กินเลยเห็นไหม
อืมฝนตกปุ๊บออกหน่อปั๊บเห็นทันที
อันนี้ให้ให้โตอีกหน่อย
อันนี้ยังเล็กเกินไปอันนี้ไผ่หวานแต่สองสามวันก่อนเราเดินสำรวจแล้วนะครับมันมีอยู่กอหนึ่งที่สามารถเก็บได้มีอยู่ประมาณ สี่ห้า หน่อ
นี่ก็ กำลังออก
ก็ได้แกงหม้อหนึ่งเด้อทุกคนไม่ต้องซื้อนะครับ
ออกหน่อ
อันนี้หน่อเล็กๆวันก่อนยังไม่มีเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ด้วย
ดินก็จะเริ่มเดินยากขึ้น เพราะว่ามันฝนตกทุกคนนี่มันอันเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ต้นนี้คือ เยอะจริง ดกจริงอะไรจริง ไม่ติงนัง โบ๊ะนานโชว์หน่อยครับ หน่อเริ่มได้มาจำนวนหนึ่งอัน ตะกร้าอยู่ไหนไกลจัง เป็นคนวางไว้เองเลยนะประเด็น <laughs> ใครเคยเก็บหน่อไม้ พิมพ์มาบอกกันหน่อย <laughs> ประสบการณ์แต่ละคนเป็นยังไงและใครที่ไม่เคยเห็นวิธีการเก็บหน่อไม้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่า ปกติชอบกินหน่อไม้มากเลยแต่ไม่เคยเห็นนะครับว่าวิธีการเก็บหน่อไม้เขาเก็บกันยังไงวันนี้เราพามาดูกันเลยนะจ๊ะเบลอเลย คล้ายๆกับอันที่แล้วนะครับแต่ว่าใกล้ๆกันก็จะมีเบบี้หน่อไม้ นี่ ตรงนี้เฮ้ยมือเราอยู่ไหน <laughs> หามือในกล้องไม่เจอนี่ไงเล็กๆนี่ไงครับ นี่แล้วก็ ตรงนู้นมีอีกสองอัน เห็นไหมหนึ่งสอง น่ารักเนาะ ตุมุตุมุ <laughs> เดี๋ยวเราขุดหัวนี้นะครับไปทำกับข้าวกินที่บ้าน นี่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อนนะ ก้มๆเงยๆกันหน่อยนะทุกคน <laughs> มันอยู่เตี้ย ก็ได้ออกแรงอีกแล้วครับ ถามว่าทำเป็นไหม บอกตรงๆเลยตรงนี้ว่าไม่เป็นนะ ก็มาเรียนรู้เอา โว้ นี่ ได้มาอีกหนึ่งหัว ได้มาแล้ว <laughs> โอ้ย มันเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจนะทุกคนเพราะยังไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิตนี้ ขอโชว์หน่อยนะ ว้าว <laughs> ได้มาแล้วใส่ตะกร้าก่อน น่าจะมีอีกนะที่ยังพอเก็บได้ โอ้ยทุกคน ได้เหงื่อมาก เดาว่าไม่ต้องออกกำลังกายกันแล้วนะครับวันนี้ <laughs> นี่คือการออกกำลังกายที่ดี <laughs> แต่เดี๋ยวคิดว่าอาทิตย์หน้าพวกที่เป็น เบบี้หน่อไม้นะครับเขาก็จะทยอยโตขึ้นมาแล้วก็สามารถเก็บได้อีกนะจ๊ะเดี๋ยวจะพามาอีกแล้วกันถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้พามาอีกทุ่งนาป๋ากับแม่นะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง Vitamin U ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเดินหาต่อก่อนนะ ในตะกร้านี้มีสองหัวแล้วนะครับ นี่ผลงานนะจ๊ะ ปลูกเองไหมไม่ <laughs> วันนี้เป็นอีกวันที่ร้อนอบอ้าวมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง นี่ไงสาเหตุที่ร้อนมากๆ ฝนกำลังจะมา ซึ่งช่วงที่ตั้งเขาอยู่แบบนี้ฮะเราก็ต้องคอยลุ้นว่าสุดท้ายเขาตกหรือเปล่า แต่ช่วงตั้งเขาเป็นช่วงเวลาที่ร้อนมากๆ แล้วเราก็เลือกเวลาเก็บดีนะ <laughs> เอาเข้าจริงตอนนี้ห้าโมงเย็นนะทุกคน แต่ว่ามันบังพระอาทิตย์ไปแล้วก็จริง เมฆตั้งเขาแต่มันยังร้อนอยู่เลยอะ ไอร้อนจากดินมันค่อยๆผุดขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ได้เหมือนซาวน่าไปในตัวเนาะ <laughs> กลับมาที่โซนเล้าไก่ของเรานะครับ โซนเมื่อกี้เก็บหมดไปแล้วนะครับ รอเบบี้หน่อไม้เขาค่อยๆโตขึ้นมาอีก แต่คิดว่าสิ่งที่น่าจะ เก็บได้อีกในช่วงสัปดาห์หน้าก็คือ ต้นนี้นะครับก่อนนี้ข้างๆเล้าไก่เขาก็มี บ้างแล้วเหมือนกันทุกคนเห็นไหมนี่เล็กๆ เดี๋ยวพอเขาเจอฝนอีก สองสาม ทีนะครับเขาก็จะ โตเหมือน อันที่เราเก็บในตะกร้าแบบนี้ นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร
หน่อไม้ลวก
หน่อไม้ลวกก็จะเป็นยาวๆจะไม่เหมือนกับไผ่หวานใช่ไหมเมื่อกี้
อันนั้นเขาเรียกไผ่กิมจู
ไผ่กิมจูเมื่อกี้มันก็จะอวบๆแบบนี้ที่ในตะกร้า ไผ่ลวกก็จะยาวๆ นี่นะทุกคน
ก็ไปดอง ต้มดอง
แกงเปลือกนี่แหละแรงเนี่ย
ต้ม
อืมแกงเปรอะ
โอ้
อยากเรียนไปไหม
หักเอาไหม
ไปฟังนู้น
ด้วยเหมือนจะเก็บง่ายกว่าอันนั้นเลย
ไปฟังนู้นไปฟังนู้น
เยอะเลยเพราะว่าตรงนี้น้ำมันขังทีเนี้ย
เฉพาะตรงนี้ได้ สี่หน่อ อ่ะถือโชว์หน่อย ได้สี่หน่อนะครับ บวกกับอันเดิมไผ่กิมจู
เอา เอาไปแล้วไปแล้ว
ฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้จะได้อีกหน่อนึง น้ำมันขังตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงฟ้าผ่าทุกคนก็จะมีอาการแบบว่ากลัวๆเกรงๆเพราะเคยผ่านประสบการณ์ฟ้าผ่าพ่อบอกเร็วๆเร็วๆฟ้าผ่าข้างบ้านทุกคนกลัวมากนะครับ อืม มีอีกไหม
หน่อเล็กๆเต็มเลยกำลังขึ้น
ยังหน่อเล็ก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บใหม่
ทางนู้นทางนู้นเราไปดู
พอแล้วพอแล้วฟ้ากลัวฟ้า
มาลองไปดูทางนู้น
กลัวฟ้ากลัวฟ้าไม่ไปแล้วพ่อ ไม่เอาแล้วไม่แล้ว
นู่นฝนทางนู้นเห็นไหมตั้งเขามาแล้วอ่ะ
ไปเถอะอย่าไป
น่า <laughs> <laughs> หน่อไม้ก็อยากเก็บ ฟ้าผ่าก็กลัว โอ้ยเลือกอะไรก่อนดี คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยสิ <laughs> เออ กดหนึ่งเลือกเก็บหน่อไม้ต่อ กดสองกลับบ้านกลัวฟ้าผ่า <laughs> ไหนดูสิ ตัวไหน <laughs> ที่บินโฉบหัวเราไปเมื่อวันก่อน จำคลิปนั้นได้ใช่ไหมทุกคน โอ้ย อันนี้ตัวอะไรอีก อย่าบินสิกลัว เว้ยอย่าบิน เกือบตาย นี่ นี่ ส่วนอื่นๆก็จะฝ่อๆ เหมือนเขาตายแล้วนะครับ แต่อันนี้เขียวๆอยู่ สักอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้ เฮ้ยมีอีกฝั่งนึง นี่อู้นี่ไง นี่ไง นี่ นั่น นั่น แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง นะทุกคน โอ้ย คำรามมาอีกแล้วทุกคน ตอนนี้รถที่เราจ้างให้เขามาไถ ไถกบนะครับ แล้วก็หว่านข้าวเนี่ยเขากลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็คือเสร็จงานละ เหลือแต่เราเนี่ยเก็บของกลับบ้านจะทันก่อนฝนตกหรือเปล่าทุกคน มันมืดมาแล้วดูดิ ว้าว ทุกคนเหงื่อเยอะจริงๆ มันมันอบอ้าวมันอบอ้าว <laughs> อาจจะดูแบบน่าเกลียดนิดนึงนะอืมก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ อะไรประมาณนั้น กลับมาที่เรื่องข้าวนะครับ ก็คือว่า นั่นแหละฮะอยากกินข้าวอินทรีย์ข้าวปลอดสารเขาก็เลยแบบลงไม้ลงมือปลูกเอง ปีแรกก็ทุลักทุเลครับ ก็ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่พอปีที่สองที่สามอะไรเงี้ยมันก็โอเค แต่เข้าปีที่สี่ปีที่ผ่านมาก็คือแบบมันแล้งเว้ย ข้าวยืนต้นตายไม่มีน้ำเลย ถามว่าข้างๆเนี่ยเรามีแบบระบบชลประทานอะไรไหม ถ้าโดยทั่วไประบบชลประทานของรัฐที่นี่ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบขุดสระทำกันเองอะไรเงี้ยเนาะเออซึ่งบ้านเราก็มีอยู่ สองแห่ง นะครับ ขุดไว้ไอ้ตรงทางเข้ามาอะไรแบบเนี้ยข้างๆกอไผ่นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันไม่มีฝนเลยทุกคนน้ำในสระก็แบบเหือดแห้ง ซื้อเวลากันอยู่แบบ พักใหญ่ ๆ เลยก็คือว่าช่วงนั้นก็คือสูบน้ำจากในคลองในสระเรานะครับ ขึ้นมาทำนาตรงนี้แหละเนาะคือแต่มันสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้นะครับ มัน มันก็ยังแล้งอะ่ะแล้วก็กลายเป็นแบบน้ำก็แห้งสระไปเลยทั้งสองอันนะครับ ก็เลยไปต่อไม่ได้กับการทำนานะครับ ก็เป็นแบบปีที่นาล่มนะไม่ได้ไม่ได้มีข้าวหรือว่าผลผลิตในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ว่าหวังว่าปีนี้จะไม่เป็นเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือ อันนี้พามาดูนะครับ แปลงนาของเรา เมื่อก่อนตรงที่ที่เป็นถมข้างบนตรงนี้นะฮะ มันจะสุดไปตรง เขตบ้านเลยแต่ด้วยความที่ปีที่แล้วมันแรงมากก็เลยคิดว่าเราขยายพื้นที่ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับออกมาสักนิดนึงดีกว่านะครับเพราะว่า ไม้ยืนต้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการน้ำนองเหมือนการปลูกข้าวทำนาอะไรมากมายเป็นระบบหยดอะไรได้ยังพอถูไถมะม่วงยังคงได้กินผลไม้ต่างๆผักเผือกอะไรเงี้ยนะครับที่มันเด็ดยอดกินเนี่ยมันสามารถเด็ดได้ นะฮะ แล้วก็ เกิดประโยชน์ในช่วงหน้าแล้งมากกว่าก็เลยล่นพื้นที่การทำนามานะครับนี่ความยาวประมาณนี้ฟึบแล้วก็เหลือพื้นที่ทำนาตั้งแต่ตรงที่เป็นดำๆตรงนี้ฮะ ไปเรื่อยๆจนสุด เห็นต้นยูคาไปตรงนู้นใช่ไหม นั่นแหละครับ เนอะก็คือเป็นที่มาของการมาทำนาของพวกเรานะครับจริงๆพื้นเพ ตายายก็เป็นเกษตรกรนะครับแต่ว่า ด้วยความที่วิถีชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วงเวลาที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ยครับหน้าที่การงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะร้างวิชาอะไรพวกนี้ไปเยอะอยู่แหละครับแต่ว่าพอได้กลับมาอยู่อะไรแบบนี้ก็คือแบบ มันก็ อิ่มเอมเนาะมันได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยครับธรรมชาติดีแล้วก็ที่สำคัญอากาศมันบริสุทธิ์นะทุกคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็น ธรรมชาติที่มันแบบค่อยๆเติบโตจากฝีมือของพวกเรากันเองได้กินข้าวที่เราปลูกเองมันรู้สึกภูมิใจบางทีกินข้าวเรายังรู้สึกเลยว่าแบบข้าวเรามันหอมมันอร่อยกว่าที่เราไปซื้อกินข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นความแบบภูมิใจเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะก็เอามาแบ่งปันกันอย่างวันนี้นะครับเราก็มาได้มาเก็บหน่อไม้กันกินนะครับซึ่งมันก็เป็นผลผลิตที่เราลงไม้ลงมือสร้างกันมานะครับผ่านมันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตภัยแล้งหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นวิถีชีวิตนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ลมพัดเอื่อยๆขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ว่า ฝนมันต้องจะตกแน่ๆแหละครับแต่เราก็ ซึ่งเราก็กลัวมากนะฮะ <laughs> เรื่องฟ้าเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไม่ไว้วางใจแล้วทุกคนดูเมฆสิโอ้ยดำทะมึนมาเลยนะฮะไม่โอเคละ จุดนี้ก็คือต้องกลับนะครับ <laughs> จะเก็บอุปกรณ์แล้วนะทุกคนและถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้วยนะครับและที่สำคัญกดติดตามช่อง Vitamin U ของเราเอาไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในช่วงของทุ่งนาป๋ากับแม่มีอีกหลาย activity เลยนะครับที่เราได้จะพามาดูกันนะครับติดตามช่อง Vitamin U ของเราเอาไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย โหยลมพัดแล้วดูสิ ตกแน่ๆตกแน่ๆเมฆดำเลยรีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า <laughs>